ชุมนุมเทวดา
ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้ สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาค ประทับอยู่ณป่ามหาวัน เขตพระนครกบิลพัสดุ์ ในสักกะชนบท พร้อมด้วยภิกษุหมู่ใหญ่ ประมาณห้าร้อยรูป ล้วนเป็นพระอรหันต์ ก็พวกเทวดาจากโลกธาตุทั้งสิบ ประชุมกันมากเพื่อทัศนา พระผู้มีพระภาคและภิกษุสงฆ์ ครั้งนั้น เทวดาชั้นสุทาวาสสี่องค์ ได้มีความดำริว่า พระผู้มีพระภาคพระองค์นี้แล ประทับอยู่ณป่ามหาวัน เขตพระนครกบิลพัสดุ์ ในสักกะชนบท พร้อมด้วยภิกษุหมู่ใหญ่ ประมาณห้าร้อยรูป ล้วนเป็นพระอรหันต์ ก็พวกเทวดาจากโลกธาตุทั้งสิบ ประชุมกันมาก เพื่อทัศนาพระผู้มีพระภาค และภิกษุสงฆ์ ไฉนหนอ แม้พวกเราก็ควรเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาค ถึงที่ประทับ ครั้นแล้ว พึงกล่าวคาถาเฉพาะองค์ละคาถาในสำนัก พระผู้มีพระภาค ลำดับนั้น เทวดาพวกนั้นหายไปณเทวโลกชั้นสุทาวาส แล้วมาปรากฏเบื้องพระพักตร์พระผู้มีพระภาค เหมือนบุรุษมีกำลังเหยียดแขนที่คู้ออก หรือคู้แขนที่เหยียดออก เข้าฉะนั้น เทวดาพวกนั้นถวายอภิวาท พระผู้มีพระภาคแล้วได้ยืนอยู่ ณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ฉะนั้น เทวดาพวกนั้น ถวายอภิวาท พระผู้มีพระภาคแล้ว ได้ยืนอยู่ณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง เทวดาองค์หนึ่งได้กล่าวคาถานี้ในสำนักพระผู้มีพระภาคว่า การประชุมใหญ่ในป่าใหญ่ หมู่เทวดามาประชุมกันแล้ว พวกเราพากันมาสู่ธรรมสมัยนี้ เพื่อได้เห็นหมู่ท่านผู้ชนะมาร ลำดับนั้นเทวดาอีกองค์หนึ่ง ได้กล่าวคาถานี้ในสำนักพระผู้มีพระภาคว่า ภิกษุทั้งหลายในที่ประชุมนั้น มั่นคง กระทำจิตของตนของตนให้ตรง บัณฑิตทั้งหลาย ย่อมรักษาอินทรีย์ เหมือนสารถี ถือบังเหียนขับม้าฉะนั้น ลำดับนั้นเทวดาอีกองค์หนึ่ง ได้กล่าวคาถานี้ในสำนัก พระผู้มีพระภาคว่า ภิกษุเหล่านั้นตัดกิเลสดุจตะปู ตัดกิเลสดุจลิ่มสลัก ถอนกิเลสดุจเสาเขื่อนได้แล้ว เป็นผู้ไม่หวั่นไหว หมดจด ปราศจากมลทิน เที่ยวไป ท่านเป็นหมูนาคหนุ่ม อันพระผู้มีพระภาค ผู้มีจักษุ ทรงฝึกดีแล้ว ลำดับนั้นเทวดาอีกองค์หนึ่ง ได้กล่าวคาถานี้ในสำนัก พระผู้มีพระภาคว่า ชนเหล่าใดเหล่าหนึ่ง ถึงพระพุทธเจ้าว่าเป็นสรณะ เขาจักไม่ไปอบายภูมิ ละกายมนุษย์แล้ว จักยังเทวกายให้บริบูรณ์ ลำดับนั้น พระผู้มีพระภาค ตรัสเรียกภิกษุทั้งหลาย แล้วตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พวกเทวดาในโลกธาตุทั้งสิบ ประชุมกันมาก เพื่อทัศนาตถาคต และภิกษุ พวกเทวดาประมาณเท่านี้แหละ ได้ประชุมกันเพื่อทัศนา พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งได้มีแล้วในอดีตกาล เหมือนที่ประชุมกันเพื่อทัศนาเราในบัดนี้ พวกเทวดาประมาณเท่านี้แหละ จักประชุมกันเพื่อทัศนา พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งจักมีในอนาคตกาล เหมือนที่ประชุมกัน เพื่อทัศนาเราในบัดนี้ เราจักบอกนามพวกเทวดา เราจักระบุนามพวกเทวดา เราจักแสดงนามพวกเทวดา พวกเธอจงฟังเรื่องนั้น จงใส่ใจให้ดี เราจักกล่าว ภิกษุเหล่านั้นทูลรับ พระผู้มีพระภาคแล้ว พระผู้มีพระภาคได้ตรัสพระคาถานี้ว่า เราจักร้อยกรองสโลก ภุมมเทวดาอาศัยอยู่ณที่ใด พวกภิกษุ ก็อาศัยที่นั้น ภิกษุพวกใด อาศัยซอกเขา ส่งตนไปแล้วมีจิตตั้งมั่น ภิกษุพวกนั้นเป็นอันมาก เร้นอยู่เหมือนราชสีห์ ครอบงำความขนพองสยองเกล้าเสียได้ มีใจผุดผ่องเป็นผู้หมดจด ใสสะอาด ไม่ขุ่นมัว พระศาสดาทรงทราบ ภิกษุประมาณห้าร้อยเศษที่อยู่ หน้าป่ามหาวัน เขตพระนครกบิลพัส แต่นั้น จึงตรัสเรียกสาวกผู้ยินดีในพระศาสดา ตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย หมู่เทวดามุ่งมากันแล้ว พวกเธอจงรู้จักหมู่เทวดานั้น ภิกษุเหล่านั้นสดับ รับสั่ง ของพระพุทธเจ้าแล้ว ได้กระทำความเพียร ญาณเป็นเครื่องเห็นพวกอมนุษย์ ได้ปรากฏแก่ภิกษุเหล่านั้น ภิกษุบางพวก ได้เห็นอมนุษย์ร้อยหนึ่ง บางพวกได้เห็นอมนุษย์พันหนึ่ง บางพวกได้เห็นอมนุษย์เจ็ดหมื่น บางพวกได้เห็นอมนุษย์หนึ่งแสน บางพวก ได้เห็นไม่มีที่สุด อมนุษย์ได้แผ่ไปทั่วทิศ พระศาสดาผู้มีจักษุ ทรงใคร่ครวญทราบผิดนั้นสิ้นแล้ว แต่นั้นจึงตรัสเรียกสาวกผู้ยินดี ในพระศาสดาตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย หมู่เทวดามุ่งมากันแล้ว พวกเธอจงรู้จักหมู่เทวดานั้น เราจักบอกพวกเธอด้วยวาจา ตามลำดับ ยักษ์เจ็ดพันเป็นภุมมเทวดา อาศัยอยู่ในพระนครกบิลพัส มีฤทธิ์มาก มีอานุภาพมาก มีรัศมี มียศ ยินดีมุ่งมายังป่า อันเป็นที่ประชุมของภิกษุ ยักษ์หกพัน อยู่ที่เขาเหมวตา มีรัศมีต่างๆกัน มีฤทธิ์ มีอานุภาพ มีรัศมี มียศ ยินดี มุ่งมายังป่า อันเป็นที่ประชุมของภิกษุ ยักษ์สามพัน อยู่ที่เขาสาตาคีรี มีรัศมีต่างๆกัน มีฤทธิ์ มีอานุภาพ มีรัศมี มียศ ยินดี มุ่งมายังป่า อันเป็นที่ประชุมของภิกษุ ยักษ์เหล่านั้นรวมเป็น หนึ่งหมื่นหกพัน มีรัศมีต่างๆกัน มีฤทธิ์ มีอานุภาพ มีรัศมี มียศ ยินดี มุ่งมายังป่า อันเป็นที่ประชุมของภิกษุ ยักษ์ห้าร้อย อยู่ที่เขา เวสสามิตะ มีรัศมีต่างๆกัน มีฤทธิ์ มีอานุภาพ มีรัศมี มียศ ยินดี มุ่งมายังป่า อันเป็นที่ประชุมของภิกษุ ยักษ์ ชื่อกุมภีระ อยู่ในพระนครราชคฤห์ เขาเวปุลละ เป็นที่อยู่ของยักษ์นั้น ยักษ์แสนเศษแวดล้อมยักษ์ ชื่อกุมภีระนั้น ยักษ์ ชื่อกุมภีระ อยู่ในพระนครราชคฤห์ แม้นั้น ก็ได้มายังป่า อันเป็นที่ประชุมของภิกษุ ท้าวทัตตรัฐะ อยู่ด้านทิศบุรพา ปกครองทิศนั้น เป็นอธิบดีของพวกคนธรรพ์ เธอเป็นมหาราช มียศ แม้บุตรของเธอก็มาก มีนามว่า อินทะ มีกำลังมาก มีฤทธิ์ มีอานุภาพ มีรัศมี มียศ ยินดี มุ่งมายังป่า อันเป็นที่ประชุมของภิกษุ ท้าววิรุฬหก อยู่ด้านทิศทักษิณ ปกครองทิศนั้นเป็นอธิบดีของพวกกุมภัณฑ์ เธอเป็นมหาราช มียศ แม้บุตรของเธอก็มาก มีนามว่าอินทะ มีกำลังมาก มีฤทธิ์ มีอานุภาพ มีรัศมี มียศ ยินดี มุ่งมายังป่า อันเป็นที่ประชุมของภิกษุ ท้าววิรูปักษ์ อยู่ด้านทิศปัจฉิม ปกครองทิศนั้นเป็นอธิบดีของพวกนาค เธอเป็นมหาราช มียศ แม้บุตรของเธอก็มาก มีนามว่าอินทะ มีกำลังมาก มีฤทธิ์ มีอานุภาพ มีรัศมี มียศ ยินดี มุ่งมายังป่า อันเป็นที่ประชุมของภิกษุ ท้าวกุเวรอยู่ด้านทิศอุดร ปกครองทิศนั้น เป็นอธิบดีของพวกยักษ์ เธอเป็นมหาราชมียศ แม้บุตรของเธอก็มาก มีนามว่าอินทะ มีกำลังมาก มีฤทธิ์ มีอานุภาพ มีรัศมี มียศ ยินดี มุ่งมายังป่า อันเป็นที่ประชุมของภิกษุ ท้าวทัตตรัฐะ เป็นใหญ่ ทิศบุรพา ท้าววิรุฬหก เป็นใหญ่ ทิศทักษิณ ท้าววิรูปักษ์ เป็นใหญ่ ทิศปัจจิม ท้าวกุเวร เป็นใหญ่ ทิศอุดร ท้าวมหาราชทั้งสี่นั้น ยังทิศทั้งสี่ โดยรอบให้รุ่งเรือง ได้ยืนอยู่ในป่า เขตพระนครกบิลพัส พวกบ่าวของท้าวมหาราชทั้งสี่นั้น มีมายา ล่อลวง โอ้อวด เจ้าเล่ห์ มาด้วยกัน มีชื่อคือ กุเดนทุหนึ่ง เวเดนทุหนึ่ง วิตะหนึ่ง วิตตะหนึ่ง จันทนะหนึ่ง กามเศรษฐะหนึ่ง กินนะนุมันทุหนึ่ง นิมันทุหนึ่ง และท้าวเทวราชทั้งหลายผู้มีนามว่า ปนาทะหนึ่ง โอปมัญญะหนึ่ง เทพสารถีมีนามว่ามาตลิหนึ่ง จิตตเสนะผู้คนทันหนึ่ง นโลราชะหนึ่ง ชโลสภะหนึ่ง ปัญจสิขะหนึ่ง ติมพรูหนึ่ง สุริยวัชชสาเทพธิดาหนึ่ง มาทางนั้น ราชาและคนทันพวกนั้น และพวกอื่น กับเทวราชทั้งหลายยินดี มุ่งมายังป่า อันเป็นที่ประชุมของภิกษุ อาหนึ่ง เหล่านาค ที่อาศัยอยู่ในสระชื่อ นภสะบ้าง อยู่ในเมืองเวสาลีบ้าง พร้อมด้วยนาคบริษัท ลาว ตัชกะ กัมพละนาค และอัสตะนาคก็มา นาคผู้อยู่ในท่า ชื่อ ปายาคะ กับญาติก็มา นาคผู้อยู่ในแม่น้ำยมุนา เกิดอยู่ในสกุลทัตตรัฐะ ผู้มียศก็มา เอราวัณเทพบุตร ผู้เป็นช้างใหญ่ แม้นั้นก็มายังป่า อันเป็นที่ประชุมของภิกษุ ปักสีทวิชาติ ผู้เป็นทิพย์ มีในตาบริสุทธิ์ นำนาคราชไปได้ โดยพลันนั้น มาโดยทางอากาศ ถึงท่ามกลางป่า ชื่อของปักสีนั้นว่า จิตตสุบรรณ ในเวลานั้น นาคราชทั้งหลาย ไม่ได้มีความกลัว พระพุทธเจ้าได้ทรงกระทำให้ปลอดภัยจากครุฑ นาคกับครุฑเจรจากัน ด้วยวาจาอันไพเราะ กระทำพระพุทธเจ้าให้เป็นสรณะ พวกอสูรอาศัยสมุทรอยู่ อันท้าววชิระหันรบชนะแล้ว เป็นพี่น้องของท้าววาสบ มีฤทธิ์ มียศ เหล่านี้คือ พวกกาลกัญชะอสูร มีกายใหญ่ น่ากลัวก็มา พวกทานะเวคะสะอสูรก็มา เวปจิตติอสูร สุจิตติอสูร ปหาราทะอสูร นมุจีพญามารก็มาด้วย บุตรของพลิอสูรหนึ่งร้อยมีชื่อว่าไพโรธทั้งหมด ผูกสอดเครื่องเสนาอันมีกำลัง เข้าไปใกล้ อสุรินทราหู แล้วกล่าวว่า ดูก่อนท่านผู้เจริญ บัดนี้ เป็นสมัยที่ประชุมกันดังนี้แล้ว เข้าไปยังป่า อันเป็นที่ประชุมของภิกษุ ในเวลานั้นเทวดาทั้งหลาย ชื่อ อาโป ชื่อปัทวี ชื่อเตโช ชื่อวายโย ได้พากันมาแล้ว เทวดาชื่อวรุณะ ชื่อวารุณะ ชื่อโสมะ ชื่อยะสัสสะ ก็มาด้วย เทวดาผู้บังเกิดอยู่ในหมู่เทวดาด้วยเมตตาและกรุณาฌาน เป็นผู้มียศ ก็มา หมู่เทวดาสิบเหล่านี้เป็นสิบพวกทั้งหมด ล้วนมีรัศมีต่างๆกัน มีฤทธิ์ มีอานุภาพ มีรัศมี มียศ ยินดี มุ่งมายังป่า อันเป็นที่ประชุมของภิกษุ เทวดา ชื่อ เวนทู ชื่อ สหลี ชื่ออัสมา ชื่อ ยมะ ทั้งสองพวกก็มา เทวดาผู้อาศัยพระจันทร์ กระทำพระจันทร์ไว้ในเบื้องหน้าก็มา เทวดาผู้อาศัยพระอาทิตย์ กระทำพระอาทิตย์ไว้ในเบื้องหน้าก็มา เทวดากระทำนักษัตรไว้ในเบื้องหน้าก็มา มันทพลาหก เทวดาก็มา แม้ท้าวสักกะบุรินทวาสวะ ซึ่งประเสริฐกว่าสุเทวดาทั้งหลาย ก็เสด็จมา หมู่เทวดาสิบเหล่านี้ เป็นสิบพวกทั้งหมด ล้วนมีรัศมีต่างๆกัน มีฤทธิ์ มีอานุภาพ มีรัศมี ยินดี มุ่งมายังป่า อันเป็นที่ประชุมของภิกษุ อาหนึ่ง เทวดา ชื่อ สะอาภู ผู้รุ่งเรืองดุจเปลวไฟก็มา เทวดาชื่อ อาลิทัตกะ ชื่อ โลชะ มีรัศมีดังสีดอกผักตบก็มา เทวดาชื่อวรุณะ ชื่อสหธรรม ชื่ออัจจุตะ ชื่อ อเนชกะ ชื่อ สุเลยะ ชื่อรุจิระก็มา เทวดาชื่อวาสวะเนสีก็มา หมู่เทวดาสิบเหล่านี้เป็นสิบพวกทั้งหมด ล้วนมีรัศมีต่างๆกัน มีฤทธิ์ มีอานุภาพ มีรัศมี มียศ ยินดี มุ่งมายังป่า อันเป็นที่ประชุมของภิกษุ เทวดาชื่อสมานะ ชื่อมหาสมานะ ชื่อมานุสะ ชื่อมานุสุตตมะ ชื่อ คิฏฐทาปทูสิกะก็มา เทวดาชื่อมโนปทูสิกะก็มา อาหนึ่ง เทวดาชื่อหริ เทวดาชื่ออโลหิตวาสี ชื่อ ปาระคะ ชื่อ มหาปาระคะ ผู้มียศก็มา หมู่เทวดาสิบเหล่านี้เป็นสิบพวก ทั้งหมดล้วนมีรัศมีต่างๆกัน มีฤทธิ์ มีอานุภาพ มีรัศมี มียศ ยินดี มุ่งมายังป่า อันเป็นที่ประชุมของภิกษุ เทวดาชื่อสุกกะ ชื่อ กาลุมหะ ชื่ออารุณะ ชื่อ เวคณสะ ก็มาด้วยกัน เทวดาชื่อ โอทาตะไคหะ ผู้เป็นหัวหน้า เทวดาชื่อวิจักขณะก็มา เทวดาชื่อสัทธามัตตะ ชื่อมหารคชะ และชื่อมิสกะ ผู้มียศก็มา ปัญชุนะนะเทวบุตร ซึ่งคำรามให้ฝนตกทั่วทิศก็มา หมู่เทวดาสิบเหล่านี้เป็นสิบพวกทั้งหมด ล้วนมีรัศมีต่างๆกัน มีฤทธิ์ มีอานุภาพ มีรัศมี มียศ ยินดี มุ่งมายังป่า อันเป็นที่ประชุมของภิกษุ เทวดาชื่อเขมิยะ เทวดาชั้นดุสิต เทวดาชั้นยามะ และเทวดาชื่อกัตถกะมียศ เทวดาชื่อลัมพิตกะ ชื่อ ลามะเศรษฐะ ชื่อโชตินามะ ชื่ออาสา และเทวดาชั้นนิมมานรดีก็มา อันหนึ่ง เทวดาชั้นปรนิมมิตะก็มา หมู่เทวดาสิบเหล่านี้เป็นสิบพวกทั้งหมด ล้วนมีรัศมีต่างๆกัน มีฤทธิ์ มีอานุภาพ มีรัศมี มียศ ยินดี มุ่งมายังป่า อันเป็นที่ประชุมของภิกษุ หมู่เทวดาหกสิบเหล่านี้ ทั้งหมดล้วนมีรัศมีต่างๆกัน มาแล้วโดยกำหนดชื่อ เทวดาเหล่าอื่น ผู้เช่นกัน มาพร้อมกันด้วยคิดว่าเราทั้งหลายจักเห็นพระนาคผู้ปราศจากชาติ ไม่มีกิเลสดุจตะปู มีโอคะอันข้ามแล้ว ไม่มีอาสวะ ข้ามพ้นโอคะ ผู้ล่วงความยึดถือได้แล้ว ดุจพระจันทร์ พ้นจากเมฆฉะนั้น สุพรหมและ ปรมัตตพรหมซึ่งเป็นบุตรของพระพุทธเจ้า ผู้มีฤทธิ์ก็มาด้วย สนังกุมารพรหมและ ติสสพรหมแม้นั้น ก็มายังป่าอันเป็นที่ประชุมของภิกษุ ท้าวมหาพรหมย่อมปกครองพรหมโลกพันหนึ่ง ท้าวมหาพรหมนั้นบังเกิดแล้วในพรหมโลก มีอานุภาพมีกายใหญ่โตมียศก็มา พรหมสิบพวกผู้เป็นอิสระในพวกพรหมพันหนึ่ง มีอำนาจเป็นไป เฉพาะองค์ละอย่างก็มา มหาพรหมชื่อ หาลิตะ อันบริวารแวดล้อมแล้ว มาในท่ามกลางพรหมเหล่านั้น มารเสนาได้เห็นพวกเทวดา พร้อมทั้งพระอินทร์พระพรหม ทั้งหมดนั้น ผู้มุ่งมาก็มาด้วย แล้วกล่าวว่า ท่านจงดูความเขลาของมาร พญามารกล่าวว่า พวกท่านจงมาจับเทวดาเหล่านี้ผูกไว้ ผูกด้วยราคะ จงมีแก่ท่านทั้งหลาย พวกท่าน จงล้อมไว้โดยรอบ อย่าปล่อยใครๆไป พญามารบังคับเสนามารในที่ประชุมนั้นดังนี้แล้ว เอาฝ่ามือตบแผ่นดิน กระทำเสียงน่ากลัว เหมือนเมฆยังฝนให้ตก คำรามอยู่พร้อมทั้ง ฟ้าแลบฉะนั้น เวลานั้นพญามารนั้น ไม่อาจยังใครให้เป็นไป ในอำนาจได้โกรธจัด กลับไปแล้ว พระศาสดา ผู้มีพระจักษุ ทรงพิจารณาทราบเหตุนั้นทั้งหมดแต่นั้น จึงตรัสเรียกสาวกผู้ยินดีในพระศาสดาตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายมารเสนามาแล้ว พวกเธอจงรู้จักเขา ภิกษุเหล่านั้น สดับพระดำรัสสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว ได้กระทำความเพียรมารและเสนามารหลีกไป จากภิกษุผู้ปราศจากราคะ ไม่ยังแม้ขนของท่านให้ไหว พญามารกล่าวสรรเสริญว่า พวกสาวกของพระองค์ทั้งหมด ชนะสงครามแล้วล่วงความกลัวได้แล้ว มียศปรากฏในหมู่ชน บันเทิงอยู่กับด้วยพระอริยเจ้า ผู้เกิดแล้วในพระศาสนา ดังนี้แล
พระไตรปิฎกฉบับหลวง เล่มที่ สิบ สุตตันตปิฎก ทีฆนิกาย มหาวรรค หน้าที่ สองร้อยแปดสิบเจ็ด ถึง สองร้อยเก้าสิบหก ข้อที่ สองร้อยสามสิบห้า ถึง สองร้อยสี่สิบหก